สวัสดีครับ เราผู้ติดตามใน YouTube ที่แสนน่ารักของผม วันนี้ผมกำลังจะไปตัดผมนะครับ ก็ ก็เลยจะถ่ายคลิปไว้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแค่ไปเดินไปตัดผม นะฮะ ให้เดี๋ยว แค่นั้นแหละ ก็มีแค่นั้นแหละ เดินไปตัดผมเฉยๆ นะครับ ก็มันยาวใช่ไหมผมก็กะจะแบบ โล้นๆไปเลย เอาทรงโล้นๆไปเลย เพราะว่ามันน่าจะสบายหัวกว่านะฮะ และอีกอย่างคือโรงเรียนกว่าจะเปิดนะนะ และคือทรงนี้ก็ทิ่มตาแหละ ทิ่ม ทิ่ม โอ๊ย ก็ จริงๆจะมัดก็ได้นะ แต่ผมว่าผมรอช่วงที่ผมเรียนจบดีกว่า ช่วงนี้ผมตัดหัวโล้นไปก่อนดีกว่า น่าจะสบาย โล่งหัว อืม หามุมแสงสวย สุดยอด ไปแล้ว บาย
Two thousand years later.
งอ อ๋อ หัวโล้นเลย ก็ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คง คงจะมีเท่านี้ครับ มัน เมื่อกี้มันกระตุกหรือเปล่า น่าจะกระตุก อ่า สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ ก็ฝากไปติดตามคอนเทนต์นะฮะ ที่กำลังจะมีอยู่ในช่องผมนะครับ ไปติดตามด้วยนะครับ ก็มีคนตั้งชื่อไว้ให้แล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวผม จะเอามาลงในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนอันนี้คลิปนี้จะลงภายในวันนี้ก่อนนะครับ ก็ฝากไปติดตามรายการใหม่ของช่องผมด้วยนะครับ ก็ ถ้าเป็นยังไงก็ ติชมมาได้นะฮะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับหัวโล้นๆ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับ <laughs> พูดไม่ค่อยถูกเลย ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ